ฮัลโหล test 1 2 3 4
เย็น
รู้มาน่าจะมาจากเกมแหละเพราะมันเสียงดังขึ้นเออ
เรา
โอเต
อืม
จะให้
1 2 3 4 ฮัลโหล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 
อ่า
เราจะให้พี่หมอเราจะรับน้องพี่หมอโดยการที่ให้พี่หมอนั้นเข้าไปในบ้าน
ผีตอบสนองกับคนที่อยู่คนเดียวครับท่าน
เฮ้ย
พี่หมอ
แล้ว
พูดเป็นเล่น
ไปคนเดียวเลยผีชื่อบาบาร่ามาติน
โอ้ยมีกล้องด้วยเนี่ยโอ้
ก็
ใช่
นะเออแค่นั้น
ตั้ง
อยากได้เอา
พี่มีแค่นี้
ถ่ายโอ้อันนี้คือเครื่องอะไรครับเนี่ย
ไป
เดี๋ยวเราอธิบายทีละอย่างนะครับ
ไปครับ
เออมันมีเครื่องเยอะมากเลยงงยิงอะไรคืออะไร
ขอตัวคนคนไหนคนนี้ใช่ไหมคนใส่เสื้อไอ้ผู้ชายเนี่ยนะ
พี่เป็นคนยืนอยู่ชิดมุมเนี่ยแล้วมันไม่มีชื่อบอกคนเลยอ่ะใช่ไอปัดเป๋ไอปัดเป๋
ผู้หญิงเนี่ยเหรอ อ่าพี่อยากเป็นคนสื่อสารกับผีใช่ไหม
อยากลองดู
เอาของข้างบนนั้นเอากล่องข้างบนเนี่ยคนเนี้ยข้างบนเนี่ยตรงนาฬิกาข้างบน
อ๋อไอเนี่ยนะ
หันมอง กดคลิกขวาพี่
FM
แล้วทีนี้เราก็กด
คลิกขวา
B เพื่อคุยกับผีแล้วก็ถามว่า where are you แล้วก็ถามพูดชื่อมันแล้วก็ where are you
ฮัลโหล
พูดคำถามเออพูดคำถามอย่างเดียวก็ได้อย่างเงี้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล คือ
พยายามดูให้สัญญาณมันขึ้นแบบเยอะๆอะเราถึงจะคุยกับมันได้อะ
อ๋อถ้าสัญญาณขึ้นเยอะ ฮัลโหล
มายากล
แล้วต้อง
คือ
ดูมายากล
ไปคุยในบ้านด้วยพี่ข้างนอกไม่มีผล
ดู มายากลพี่ดูมายากลพี่
หืมเฮ้ย ทำไม
อุ้ย
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เขาเป็นอะไรอ่ะดูสิ โอ้โห ทำได้ไงวะเนี่ย
พี่นั่งลงพี่
ตัวนี่ยังอ่อนใช่ ว้าวดูนี่สิฉันทำได้ด้วยโอ้
ครับ แต่เมื่อพี่หมออยากเป็นคนคุยกับผีด้วย
อ่า
มันก็อาจจะเจอผีนะเราก็ต้องให้กล้องถ่ายรูปเขาหน่อย
โอเค
นี่พี่มันมีจีซัดด้วยพี่ดูพี่ดู
โอ้
ถ่ายรูปให้ตรงนี้พี่
พี่ดูจีซัด
Jesus
อันนั้นกล้องวิดีโอนะตรงฝั่งนี้ฝั่งนี้
<laughs>
ฝั่งตรงนี้คือกล้องวิดีโอพี่อันเนี้ย
ดูจีซัดเลย
อันนี้เหรอ
ไอ้กล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายรูป
อ๋อไม่ใช่
อย่าเพิ่งกดเล่นนะ
อันนี้อะไรแท่งอะไรเนี่ย
มันเป็นเผาไล่ผีอะไรเงี้ย
อันนี้อะไรวะเนี่ย
พี่ดู นะ
อ๋อนี่กล้องถ่ายรูป
เพื่ออธิบายอ้าวกดเล่นแล้วคลิกขวา
อ้าว
นี่
ห้ามกดคลิกขวา
คือมันจำกัดเหรอ
พี่
เออ5 ครั้งแล้วพี่ใช้มาหนึ่งละ
เวน อะ
เอาอย่าไปกดเล่นดิเอ้า
โอ้ ลืมเปลี่ยน <laughs> แล้วอะไรกล้องดิจิตอลเนี่ยล่ะไอ้เนี่ย
พี่ดูจีซัดนะ
เอา ไว้ถ่ายแล้วมันจะส่งไปที่รถสัญญาณเนี่ย
พี่จีซัดตัวเนี่ย
อ๋ออ๋อ
อ๋อครับ
อะไรครับเนี่ย ทำไมไม้กางเขน
จีซัด
ไม่รู้
มันวืบไปวืบมาได้ด้วย โอ้ Jesus
อ้าวเราจะไปกันเลยไหมครับทุกท่าน
มีแค่นี้ใช่ไหมที่สำคัญ
ไม่สนแล้วไป
ก็
มี
set up ไปข้างใน
โอ้โหเปิดโอเค
หยิบสมุดไปเอง
อ่า
ต้องบอกกันนะครับว่านี่เป็นงานแรกของผมที่ผมได้มาฝึกงานกับ เราเขาเรียกว่าเป็นทีมงานอะไรนะครับ
ทีมงานมะม่วงเปียกครับ
อ๋อทีมงานมะม่วงเปียกนะครับผมที่เขาบอกว่าเขาจะพาผมมาสำรวจบ้านหลังนี้ เนื่องจากว่ามีคนรายงานมาว่ามีสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้นะครับผม โอ้โห ผมบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกแบบขนหัวลุกมากเลยอะไม่รู้นะมันเป็นเพราะอะไรนะครับผมแต่ผมเหมือนว่าผมจะสัมผัสอะไรได้บางอย่างหรือเปล่า
เฮ้ย
เอ๊ะแล้วเปิดไฟฉายตรงไหนแล้วครับเนี่ย
เฮ้ย
เออคุณมีเอ้ยพี่หมอเอาไฟฉายมาแบบไม่ได้เอามาไหม
ไม่น่าจะได้เอามานะเพราะว่าตอนนี้ถือเครื่องอยู่อันนี้คืออะไรเนี่ยตั้งกล้องเหรอ
โอเค ก็สวยไป
อ๋อ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อย่างนี้นี่เอง ตั้งกล้องถ่ายโอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้
แล้วก็พี่ก็อย่าพยายามเปิดสวิตช์ไฟอะไรเยอะมากนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไฟดับทั้งบ้านเอานะ
ยังไง โอเค อันนี้เดี๋ยวพี่ต้องตามหัวหน้างานแล้วกันจะได้รู้ว่ามันควรจะทำไง
เออห้องอุ้ยน่ารักมากน่ารักมาก
เลือกสักคนครับ
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
ถอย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 
พี่
ถอย
อะไรเจออะไรเจออะไรเจออะไร
อยู่ใครเนี่ย
EMF 5 EMF 5ถอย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 
ห้องไหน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 
เอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะมีอะไรอ่ะ
EMF 5
ห้องเด็กเหรอห้องเด็กเหรอ
เออเออเออ
เอ่อ
ห้องเนี้ย
อ๋ออุ้ยใช่ใช่ใช่
ไหนอ่ะ เฮ้ยทำไมมีเสียงอะไรอ่ะ
ห้องนี้เหรอ
F 5 EMF 5เออเออเออ
อ๋อ
อุณหภูมิไม่ลดเท่าไหร่อ่ะอุณหภูมิประมาณเกือบ 10อ่ะมันก็น่าจะใช่แหละ
มันขึ้น5 เลย
อ๋อ อันนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะแบบมีวิญญาณอยู่ที่นี่นะครับ
เอ้ยแต่ นี่มันเปลี่ยนห้องป่ะหรือมันห้องเดียว
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละอ่ะกูวางสมุดละ
เดี๋ยวผมจะขอเป็นคนดูแล้วกันนะครับผม นะฮะสำหรับมือใหม่ของผม เดี๋ยวแป๊บนึงฮะต้องปิดไฟเล่นก่อน
นี่เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ
จะได้หลอน
เฮ้ย 9แล้ว9อยู่9
เออ เอ้ยทำไมกระจกมันไม่สะท้อนเงาเราเลยครับเนี่ย
อ๋อ
ผมไม่รู้ครับ
Come on มังกร Come on
<laughs> โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ
เอเอ the ghost listen to me
ว่าต้องทำยังไง บ้าง
กล้องเอ้ยเจิ้น
Listen กะ
เรา
fuck you
นั่นดีไหมเอากล้องไปวางในห้องนั้นนะเขาอยู่แหละแต่เขา
kidnap planet
อ๋อ
กด
เขาต้องเฮ้ยไฟ
อะไรไฟดับทั้งบ้าน
อันนี้คือมันดับเองเหรอหรือ
ดับ
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่ดับทั้งบ้านนี่หว่าดับห้องเดียวดับตรงนี้โอเค
อ๋อโอเค
อย่าเปิดเยอะอย่าเปิดเยอะ เอาตรงไหนดี
ทำอะไรได้บ้าง อ้าวทำไมประตูล็อกอะครับ
มุมไหนครับ มันไม่ล็อกเขาเป็นคนปิดเล่น
อุ้ย อ๋อโถ่เอ้ยตกใจหมดเลยอะอย่าเล่นอย่างนี้สิผมกลัวนะ
กลับมาบ้านกลับมาบ้านไปเลยอ๋อปิดนี่
โอ้ไม่กล้าเดินไปไหนเลยอะ
EMF 2 เดี๋ยวกูไปเอาเกลือมาก่อน
โอ้มีเกลือด้วย
ได้เปล่าคนเอามุมอะได้เปล่า
EM EMS ขึ้น5นะ EMS ขึ้น5
อุณหภูมิเนี่ยมันเป็น8เป็น7เนี่ยยังไม่มั่นใจว่ามันยังควันไม่ออกนะ
ว่ามัน freezing แล้วอ่ะขึ้น8ขึ้น7อ่ะ
อืม
ก็ถ้าจะให้ freezing ถ้าเกิดจะรู้จริงอ่ะพี่หมอ
หืม
เราคุณหมอครับเราต้องให้คุณรับน้องนะเราต้องให้เข้าไปในห้องนั้นแล้วเปิด
อ๋อ
กด V กด V คุยกับผีตรงนั้นอ่ะ
ตรงห้องไหนครับเนี่ย ในห้องน้ำเหรอ
ห้องที่ ห้องน้ำเอาไฟฉายไว้ก่อนเอาไฟฉายไว้ก่อน
อุ้ย ดีเหมือนกันดีเหมือนกันมันดู
เอาไฟฉายไว้ก่อน ในรถ
เดี๋ยว
ลำบากมากเลยอะ
ทิ้งอยู่
ดอกไฟฉายให้
โอเค
อ๋อพี่ก็มีไฟฉายติดตัวนี่ที
ฮะ กดตรงไหน
ไม่มันไม่พี่หมอไม่มีมันเป็นไฟฉายติดอยู่แล้ว
ไปแล้วปิดไฟแล้ว
มันติดอยู่แล้วเว้ย
อ๋อนี่
เอาไฟฉายเป็น กดเก็บ
ใช่แล้วพี่
ยังไง
ต้องทิ้งของอย่างใดอย่างหนึ่ง
เปลี่ยนมือ E ทิ้งของอย่างใดลองดูดิเอาเทอร์โมมิเตอร์ทิ้งก็ได้เก็บนี่ไปแล้วเก็บนี่ปุ๊บ
เฮ้ย พี่หมอก็มี
ได้ละ
เปลี่ยนเป็นเครื่องที่คุยกับผีอะพี่
ไฟฉายอยู่แล้วนี่
ไอเนี้ยนะ
เปลี่ยนเป็นเครื่องที่คุยกับผีแล้วกด
AFM
T กด T กด T มันจะเปิดไฟฉายแบบนั้นได้
อ่า
พี่หมอ
ฮะ
ก็มีไฟฉายอยู่แล้วนี่แล้วพี่จะเอาเพิ่มไปทำไม
เอ๊ะมีเหรอ
เมื่อกี้เขาไม่มี
ไม่มีอันนี้พี่เพิ่งเก็บมานะ
มี มันมี ใส่เนี่ยคือไม่มีของจริง
ไม่มี
อันนี้พี่เพิ่งเก็บมาตะกี้นี้
กูเก็บกู มัน
อันเนี้ย
เฮ้ย
ไฟฉายในเกมเรามี 4อันเว้ย
กูไม่มีของ เลย ไม่แต่กูกดทีมันไม่เปิดให้อ่ะ
บักแล้วมั้งนะ คือพี่ต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
ถ้ากดเกมมันมีอะคือเราต้องมีไฟฉายอยู่กับตัวไง
เนี่ยมี แล้วเราต้องทำยังไงต่อบ้างเนี่ย
กูวิ่ง
พี่เข้าไปนะ แล้วก็
ห้องเนี้ยนะ
เข้าไปปุ๊บ
เฮ้ยทำไมประตูมันเปิดเงี้ย
พี่ยังไม่ต้องใช้เครื่อง
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ออกมาก่อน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 
ทำไมมีอะไร สัญญาณไม่ดีเลยอ่ะ
มันแรงมาก มันแรงเกินไปอ่ะ
อ๋อสัญญาณมัน
3 freezing แล้ว freezing แล้วออกมาก่อนออกมาก่อนได้
เฮ้ย ต้องมี
แล้ว
แน่ๆว่างั้น โอ้ย
ทีเนี้ยออกมาหน้าบ้านนะพี่กด J ด้วย
กด J อ๋อ Ghost Hunting
แล้วก็ หน้าสุดท้าย
หน้าสุดท้าย
แล้วก็ไป เลือก
Freezing Temperature อะไรเงี้ย
อันนั้นแหละ
แล้วแค่นี้
แค่นี้ก่อนเพราะเราเจอแค่นั้นตอนนี้
อ๋อโอเคปรับละ
เข้าไปเรียกชื่อผี
ห้องนั้นน่ะนะไอห้องน้ำอะนะ
น้ำนั่นแหละ
คนเดียวเหรอ
ผีชื่อบาบาร่า มันผีมันตอบสนองคนเดียวไงตอนนี้เรายังไม่ต้องไปใช้เครื่องคุยกับผีนะเราต้อง
เวรละ อ๋อ
เฮ้ยหรือว่าใช้เลยก็ได้ที่เราถามว่า
ต้องใช้เครื่องด้วยใช่ไหม
where are you ลองใช้ไปก่อนเลยก็ได้เพราะเรารู้มันอยู่ห้องนั้นไง
โอ้ยประตู
เอ้าปิดทำไมครับเนี่ย
ตกใจหมดเลยเนี่ย ห้องนี้นะ ต้องเปิดเครื่องไว้ตลอดเลยใช่ไหม เฮ้ย
ใช่
โอเค
ใช่เข้าไปปุ๊บแล้วปิดไฟให้หมดแล้วพี่ปิดประตู
อ่ะปิดประตู
น่ากลัว
ทุกคนออกจากตรงนี้ครับทุกคนออกจากตรงนี้ไป
ทุกคน
ตอนนี้ค่า FM มันขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ
เชื่อมปิด
ไม่ทุกคนต้องออกจากบ้านเพื่อที่จะคุยกับผี
ก็พูดได้พูดได้
กดอะไรนะกดอะไรพูดนะ
B B
B
B ค้าง where are you พูด
Hello where are you
กูกูกู ทู
Where are you
บาบาร่ามาตินพูดด้วย Where are you
Barbara
ปิดไฟครับ
Are you here
ปิดไฟครับปิดไฟครับ
Barbara
อยาก
ปิดไฟด้วยเหรอ
อยาก
นะครับ
ต้องปิดไฟด้วยพี่
ปิดไฟละ
เป็น อยาก เห็นสัก
Barbara Are you here Where are you
ต้อง ครับถูก
ดูมึงดูดิคอมยังเปิดคอมยังเปิดอยู่เลยยังปิดไม่สนิทเลย
เฮ้ย
ดูดิ
ใครหน้าประตู
ไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยเหี้ยตะกี้มันเหมือนเป็นเสียงคน
ครับไม่มี ครับ
เหมือน
ออกมาอุ้ยเหี้ยประตูเปิดใครเปิดเดี๋ยวทุกคน
ไม่ รู้ตอนนี้พี่ยังอยู่ข้างในห้องน้ำ Where are you บาคาระอะไรนะอะไรชื่ออะไรนะ
บาบาร่าพี่ลองถามอ่ะบาบาร่ามา where are you บาบาร่ามา
บาบาร่า เฮ้ยเสียงมีคนอยู่ตรงหน้าประตู
เฮ้ยออกมาก่อนไหม
เฮ้ย ออกมาก่อนออกก่อน
ไม่รู้
ออกมาก่อนเดี๋ยวค่านั้นรถออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาครับคุณ
สี่ตอนนี้สี่
ทีมงานเข้าไปช่วย
เฮ้ยประตูล็อก
มันไม่ล็อกพี่กดพี่นั่นเอง
เอา มัน ตกใจหมด ขวางประตูโอ้ย
ออกมาก่อน ไม่ไหวแล้ว
เอ้ยตะกี้นี่เอาเรื่องเนี่ย
มันลอย
ทีมงานนี่ขอเช็คก่อนลายนิ้วมือ้
โอ ย
พบเจอลายนิ้วมือครับ
คือ เอา เฮ้ยได้ไง
กล้องถ่ายหน่อยพี่กล้องพี่ทิ้งกล้องให้ผมหน่อย
อ่ะกล้องถ่ายรูปเฮ้ย
อ้าวคุณอีกคนนึงคุณทำไมคุณไม่เข้าไปข้างในล่ะครับ
แล้วทีเนี้ย เดี๋ยว UV มันเห็นตรงเนี้ยเมื่อกี้มันมีรอยนิ้วมือ
อ๋อแสง UV อ๋อ
เมื่อกี้ผมเอ้ยเมื่อกี้เห็นเลยนะเว้ยรอยนิ้วเอ้ยพี่หลบไปก่อน
อ่ะ
ใครใครก็คนมันมีเนี่ยมันมีรอยเท้าผีอยู่
มีรอยเท้าเฮ้ยมันอยู่ข้างในเหรอ
อย่าเพิ่งอ๋อคอนอ๋อไอ้เหี้ยมันคือไทย
อ๋อถ่ายรูปเป็นหลักฐานเนี่ย เอาละครับผมท่านผู้ชมนะรู้สึกว่าเราจะเจอของจริงแล้วนะฮะ
ต้องปิดไฟด้วยครับปิดไฟครับ
โอ้ยมาทำง
ปิดไฟครับ ปิดไฟทั้งหมดเลยครับ
านวันแรกนี่ผมก็ โดนเลยนะครับรับน้องโอ้ยตะกี้ก็หลอนเหมือนกันนะเสียงเหมือนมีคนอยู่หน้าประตูนะครับ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะจริงๆ
บัญชีตัว
เล
แบบว่าเราก็ไม่อยากจะให้มันมีเอ้ยบ้านนี้มีกล้องวงจรปิดด้วยเนี่ยพออยู่ข้างนอกรู้สึกดีกว่าอยู่ข้างในเยอะเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ย EMF ขึ้น5 ใช่ไหม
ขอให้ทุกคน
มันมี Banshee ตัวเดียวอ่ะมันมี freezing
เออ
EMF 5แล้วก็
อ๋อ
fingerprint Banshee ตัวเดียวเดี๋ยวกูลองถือเยซูเดินเข้าไปอยู่ถ้าผีไม่ออกก็
รอยเท้านะมี
ชัวร์
fingerprint ป่ะ
เออถือเหมือนกันถือว่าเป็น fingerprint
อ๋อไม่รู้เขาบอก finger ครับผมไม่ได้บอกว่าพูดครับ
เออว่ะแต่ก็เป็นไปได้มันเพราะมันบอกว่าต้องเป็นแบบเป็นนิ้วมือจริงๆเลยที่แบบแปะ
อืม
มันก็ถือว่าเป็น fingerprint เหมือนกันเหรอมั้ง
ตามสวิตช์ไฟ
อ๋อ
ออกมาจากบ้านนี่ออกมาจากบ้านนี่กูลองถือไม้กางเขนคนเดียว
อ๋อ
เอาแล้วมีบาทหลวงด้วยนะครับ
เออจะ อุ้ยอุ้ยไฟดับเองไฟดับเอง
เฮ้ย
นี่กูพูด
เฮ้ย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 
ดีแล้ว
อันนี้ไม่เก็บ
ดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยประตูปิดมีใครปิดประตู
โอ้ ย
ไม่เอานะ
เราจะปักใจเชื่อดีไหมครับ
มันถือมันกันเก่งอ่ะ
กระจอกไอ้สัตว์ มานี่มาไอ้ผี
ท่าทางจะเฮี้ยนมากเลยเนี่ย
ดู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 
ดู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 
อ๋อแล้วครับตอนนี้เราได้ส่งบาทหลวงเข้าไป
ดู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 
กำราบเจ้าผีร้ายนะครับ
เฮ้ยออกมาออกมาทุกคนออกมาปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาจิ
ตังอยู่
อ๋อเขาทำพิธีเหรอ
มา
ปล่อยตังออกปล่อยตังอยู่
อ๋อให้เขาทำอยู่คนเดียว
ปล่อยเขาทำไป
โอเคโอเคโอ้ความมืดนี้มันอาจจะหลอนอะไรขนาดนี้เอ้ยประตู
ไปอะไร
เฮ้ย ใครแกล้งเนี่ยโอ้ยคุณ
ไม่
ทีมงานเนี่ยแกล้งผมอย่างนี้เด็กเกี้ยตกใจมากเลยอะนึกว่าประตูยังไม่เปิดแล้วนึกว่าโดนขังอยู่ข้างในแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่สำนักงานของเราแล้วนะครับอ๋อนี่คือภาพนี่มัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ย
จะส่งมาในนี้เลยทำไมภาพมันกระพริบอย่างนั้นนะครับ
น่าจะเป็นแฟนถ้าเป็น Phantom อะทำไงวะ
คุณ มันคือเมจิก ดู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 มันคือ
ดูกระพริบ
สงสัย Phantom ว่ะ
เมจิก
มันคือ Banshee
<laughs> ทำไมต้องเอาหน้าไปจุ่มจอด้วย
หลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้วเว้ยมันเขียน fingerprint อ่ะ
เอาลูกโต
ถ้าที่กูเล่นมากูไม่เคยเจอคำว่า footprint อ่ะ
ไม่แต่ fingerprint อ่ะที่มันอยู่ในสมุดอ่ะมันบอกว่า fingerprint อ่ะมันจะเป็นผีที่มันจะทิ้งรอยนิ้วมือไว้บนประตู
อืม
หน้าต่างแล้วก็ สวิตช์ไฟเว้ยมันไม่ใช่พื้นเว้ยพื้นนี่คืออะไรไงมันเห็นอยู่แล้วเว้ย
อ่ะลองดูลองดู
ถ้าทางจอจะเสียเนี่ยดูดิ
ลอง
มี ghost orb ปะล่ะ
ต่อแต่
ลองดูลองดู
เอ้ยตอนนี้เหมือนเห็นอ๋อกล้องวงจรปิดมันส่องเห็นคนหน้าบ้านได้ด้วยอ๋อมันตั้งไว้
พยายามหา ghost orb ก่อนตอนเนี้ย
เข้าใจแล้ว
ถ้าเจอ ghost orb ก็
เป็นอย่างนี้เหรอ
มันไม่เห็นเลยต้องปิดไฟส่งคนไปปิดไฟพี่หม
ปิด
ฮะ
เออเดี๋ยวผมปิดให้ครับคุณ
อ๋อโอเคโอเค
อปิดเลยพี่หมอคนเดียวคนเดียว
เฮ้ย เย เยซูอยู่ข้าง
พี่หมอ
เอาพี่หมอ
ในแล้วเว้ย
นี่ทำภารกิจสอง
เลยพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่จัดการเองก็ได้ มาวัดความกล้ากันหน่อย
เอาเยซูขึ้นมา
ไม่
เยซู
ต้องหรอกผมปิดแล้ว
อ๋อโอเคแล้วนี่มันคืออะไรครับหนึ่งสามหาวไอเนี่ย
ปิดแล้ว เออ
เกลือ
ไอเนี่ยไอเนี่ยไออะไรไม่รู้อะมันคือแท่งไม้เลยสักอย่างว่าทำไมนิ้วเป็นงั้นวะน่ะมันเป็นขนมหรืออะไรเนี่ย
บาบาร่ามาตินบาบาร่ามาติน
อ๋อตอนนี้เขากำลังนี่แล้วนะครับกำลังแบบ
ออกจากบ้าน ออกจากบ้านให้หมออยู่คนเดียว
พูดคุยกับผีนะฮะ
ปิดไฟหมดนะครับ
พี่
เฮ้ย
ดู ห้ามเอากางเขนเข้าไปด้วยว่ะ
ผีกลัวนะ
นี่
อันนี้นะครับเราจะ
เอ๊ตอนนี้
คอยตามติดทุกสถานการณ์ของการตามล่าหาสิ่งลึกลับนะครับผมกับทีมงานแก๊งมะม่วงเปียก มาดูกันว่าเราจะเจอมวลสารพลังงานอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับผม
เชิญครับเชิญครับ
โอเคนะครับเราจะทำการ
โอ้ยเหี้ย
เข้าไปอะไร
เหี้ย
เอ้าแล้วพี่ทำไมพี่หมอมาอยู่ข้างนอก
โอเคครับ นี่ตอนนี้พี่มาอยู่ตรงหน้าประตูแล้วคือจะให้พี่เข้าไปทำภารกิจใช่ไหม
คุยกับผีเหมือนเดิม
ใช่ครับใช่ครับคุณคุยกับ
เหมือนเดิม
เฮ้ย
พี่ครับ
อะไร
เสียง
เฮ้ยได้เสียงแบบเฮ้ยได้เสียงเห่อของเรา
กูทำเองมั้ง
อ๋อมึงไม่ใช่หรอก
โอเคครับ
พี่ รู้สึกว่าพี่ยังไม่ได้ยินนะแต่ก็ช่างมันปิดประตู
ในห้องก็ได้ยิน อ่ะพี่เข้าไป
โอเค
ต่อไปครับ
เอาเยซูไหม
ออกมาทุกคนออกมาทุกคน
เอาละ
ลิงออกมา
ไม่กู
ตอน
ลิงออกมา
ออกมา
นี้
จะไปตรว
ออกมา
จลายนิ้วมือก่อน
ออกมา ออกมาไม่ต้องครับผมไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ผม กลับมาอยู่ณห้องน้ำที่เขาล่ำลือว่าน่าจะมีมวลสารหรือพลังงานบางอย่างอยู่ที่นี่นะครับ
เช็คกล้องเช็คกล้องทีมงานเช็คกล้องดูครับ
ดีครับผมเปิดคุณ
เห็นนะครับเห็นกันอยู่นะครับ
ผม
โอเคผมจะเปิดเครื่อง FM
คุณอยู่กับ
เอาละฮะ ตอนนี้ ผมจะทำการเรียกผีนะครับ <coughs> บาบาร่า where are you
เติมมาเต็มด้วย
เอ๊ะ
มาร์ติน where เฮ้ย
แบบนั้นบอกว่าบาบาร่ามาตินมาแอลยูก็จะ
อ๋อต้องพูดชื่อทั้งหมดเลยบาบาร่ามาร์ติน where are you
เฮ้ยประตูเปิดดิ
ได้ยินเหมือนเสียงใครเล่นประตูอยู่ข้างนอกอะ
เออประตูเพเยอะเองนี่หว่า
ไอ้ระดับสี่แล้วระดับสี่แล้ว
ใช่ไหม
ไปเอาอีก
บา
แล้วพูดต่อ
บา
เอาอีกเอาอีก
บาร่ามาร์ติน where are you
ดูชอบคนดูชอบคนดูชอบ
ด่ามัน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 
พี่พูดว่า
Fuck you
บาบาร่ามาติน
อ้าว
give us a sign
เฮ้ยเดี๋ยวตึง
ไปช่วยครับไปช่วยไปช่วยครับไปช่วย
เฮ้ย รู้สึกว่าเดี๋ยวนะในอ่างน้ำมันมีน้ำ
ช่วยเลยครับ
ผมไม่ได้เปิดนะน้ำมันเต็มขึ้นมาเองอะ
ทีมงาน
เปิดตั้งนานแล้ว
เอาเหรอ
แล้ว
โอเคโอ้
ตกใจหมด
ตกใจใครเปิดวะเนี่ย โอ้ย
เขาเปิดเช็คเอาเงินกันครับทุกท่าน
เดี๋ยว
อ๋อตะกี้แสง
เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวไม่ไหวไม่มาเข้าระดับ
มันวาบอะตกใจหมด
เฮ้ยเฮ้ยพี่ออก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 
แปดแปดแปดแล้วแปด
บาบาร่ามาร์ติน where are you
10แล้ว10แล้ว10แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้แล้วเดี๋ยว
รีบออกไปออกไป
อ๋อ
ฟาเตอร์
ช่วยเลยออกไปช่วย
เฮ้ย
อ๋อ
ประตูล็อก อันนี้ล็อก
อุ้ยตายช่วย
ทีมงาน
ไม่มันไม่ละ ออกไปครับออกเลยครับ
ออกเลยนะ
ออกเอา ออกเลยออกเลยออก
เฮ้ย
ลนลนลน
อุ้ย
ปีศาจ
ค่าขึ้นเป็นร้อย
แล้ว
โอ้ย
Motherfucker,
แต่ว่า
อ้ายท่านผู้ชม
the best you can do, you son of a bitch.
โอ้เป็นร้อยเลยอะ
แต่แน่ว่าพื้นที่
ตะกี้ผมไปด่ามันอะ
หมออยู่นั้น
Give us a sign, you son of a bitch.
อาจจะมีวิญญาณผสมสีไปอยู่ก็เป็นได
ก็เป็นได้้นะครับ
Can you show yourself, you
ทีมงาน เราตลกนะครับผมแก้สถานการณ์
fucker?
เฮ้ยตะกี้หลอนมากเลยอะ
แต่
มันกดดันมากๆอะ
เจอกล้องครับเจอกล้องครับ
โอเค เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะให้พวกทีมงานเข้าไปเคลียร์พื้นที่นะครับส่วนเราก็
ขอกล้อง เอ้ยพี่มีกล้องเปล่า
อยู่ข้างนอก
เฮ้ยทุกคนมาดูตรงโรงรถกันหน่อยไหม
มี
กล้อง
ไม่
วิดีโอ
มีเลย
ใครมีกล้องวิดีโอของอ่ะ
กล้องวิดีโอ
มีแต่จีสัตอะ
ไม้กางเขนด้วย อันนี้เครื่องตรวจวัดพลังความร้อนใช่ไหมอ๋อนี่วัดความร้อนนะครับวัดอุณหภูมิ
สภาครับ กล้องวิดีโอ หยิบเปล่า
ทำลายโลก
เช็ค UV อยู่
แดง
เดี๋ยวเราจะตามเข้าไปนะครับ
ทางกล้องวิดีโอครับคุณสภาผมต้องการถ่าย
มลพิษควันเสียง
ถ้าอยาก test จริงอ่ะต้องหากระดานเรียกผีไว้ตรงยิงอ่ะ
โอ้โหมี เอ้ยเหี้ยไฟ
มึงไปปิด
บัญชีเว้ยมันคือบัญชีเว้ย
ตกใจหมด
ดูหมด
อันนี้อะไร
แต่ว่ามันไม่ออกมาอาจจะเป็น Phantom ก็ได้เว้ย
อ๋อ
ไม่กูว่ามันคือบัญชีอ่ะ
แต่มันก็เป็นได้ไม่ได้หมด
18 องศานะครับตอนนี้ ข้างล่างไม่น่าจะมีอะไรนะ
เราป่วยเลย
มันอยู่ข้างบนหมดแล้วครับทุกท่าน
อ๋อไปครับ
ปิด
ปิดทำครัวครับเนี่ย
<laughs> ข้างบน19องศานะฮะ 17 20
ห้องอีกตัวหนึ่ง
มันทิ้งรอยมันเอาไว้ใช่ไหมล่ะเออ
มันทิ้งรอยตีนอ่ะก็เป็น fingerprint ก็ได้
มีรอยด้วย
รับ
ทีมงานมากับผมหน่อยครับ
เฮ้ยกีตาร์เหรอพี่เล่นไหม
เฮ้ยไม่เอาสิเดี๋ยวเจ้าของเขาเฮี้ยนมาซวยหักคอตาย โอ้ยน่ากลัวโอ้ยทำไมนี่มันลบมัน4 องศาเลยอะ
เฮ้ยกล้อง นี่
อะไร
ฮะ
เกิดอะไรขึ้น
สิง
ไหน
ถ่ายทิ้งถ่ายทิ้งถ่ายทิ้ง
ไหนไหน
สิง
เอา
อยู่ไหนอ่ะ
สิงดำสิงดำเออเนี่ย
พี่
ตอนแรกสงสัยกับซิงค์มากเลยอะ
สิงดำ
ตรงไหนอ่ะห้องไหน
ถ่ายยังห้องน้ำมันจะให้ที่ไหนล่ะ
ไม่ก็ตอนแรกมันยังไม่ดำไม่ใช่เหรอวะเห็นอยู่อ่ะ
มาครับ
ใช่เหรอ
โอ้ข้างในอุณหภูมิลดหวบเลยนะฮะท่านผู้ชม
หรือไม่ดำ
เหมือนก็คนเอาเกลือเข้าไปทิ้งมาเนี่ยไอ้เหี้ย
เกลือ
กูนี่แหละ
หลบกันหน่อยถ่ายไม่ติดแล้ว
เอาเกลือ
พี่อะ
อย่าขวางหน้าที่ ปล่อยให้เขาทำงานนะครับ ทิ้ง Jesus
ออกครับผมขอให้ทุกคนออกแล้วปิดไฟด้วยนะครับ
โอเคครับ เอาประตูมันเป็นอะไรเนี่ย
อ๋อเหี้ย ไม่เห็น
เอ้า
มันปิดเปิดยากมากอ่ะ
แย่งกันเปิดแย่งกันเปิดแย่งกัน
อ๋อแย่งกันเปิด <laughs> ใจเย็นๆ
ไปเอาเป็นว่าเป็น Banshee กัน
มันแปลว่าอะไรครับ
ปิดแม่
เป็นก็เป็นผีชนิดนึงอ่ะไม่รู้อ่ะ
มัน ผีชนิดมันทำอะไรได้บ้างไอ้ผีไปบัญชีอะไร
ทุกอย่างพี่มันทำเงินด้วยนะเออมันคิดเลขเขียน
เป็น คิดเลขเปล่า
โอ้ตลกดีนะครับผมทีมงานของเรานะแก้เครียดนะครับจะได้ไม่กลัว
เก็บ
นะ
ทุกคนครับเลือก
ข้อมูลยัง
Banshee เลยครับกดเลยครับ
มันไม่ใครปิดไฟเหรอ
อ้าว
ไม่ต้องอ่ะ freezing fingerprint EMF
fingerprint EMF อ่ะ เอาละ
แล้วแบนเลือกอัน
ไอ้
เอาไม่ใช่ละ
สุดท้าย Banshee
โกดไทยนี่ยังไม่เอาใช่ไหม
เอา Banshee
แบนชีโอเคแบนชี
ใส่หมดยังครับทุกท่าน
อ๋อนี่คือเป็นเหมือนการบันทึกอะไรเงี้ย
ผมต้องดูก่อนนะ
เฮ้ย เอ้า
อะไรปิดรถ
ตกใจหมดโอ้
บ้าน จะกลัวทำไม
แม้กระทั่งเจ็บ
ส
เรารอดแล้วเนี่ย
ตกอ๋อนี่คือจบภารกิจแล้วเหรอครับเนี่ย
ไปดูว่าจะถูกเปล่า
อ๋อ
ทำไมกูสังหรณ์แต่อาจจะเป็น
เออ
Phantom หลอกก็ได้นะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
นะครับเสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจนะฮะ
ฮะ
เอ้าเกี่ยวอะไรกับจินเนี่ยจินมัน
จริง
จิน
เป็นอะไรคือ
บอกแล้วมันไม่เกี่ยวไอ้
คืออะไรจินคืออะไร
fingerprint อ่ะ
เออแต่ว่ามันหลอกเกินไปเปล่าเนี่ย
เอ้า
อะ
ไม่มันไม่มันนี่เฉยๆ เราหาไม่เจอไง
ใช่แล้ว
เออกูไปนอนแล้วไอ้เหี้ย
เรายังไม่บอกที่มีไอไซเลย
นี่เราคือทำงานพลาดเหรอ
ก็
ตัว
เนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกพลาดนิดเดียวมันไม่เยอะ
มีใครครับ
อ๋อ โอเคนี่ก็ถือว่าเป็นงานแรกที่ผมได้มาทำกับ ทีมงานนี้นะครับผมทีมงานล่าผีนะครับ
ใครออกครับ
บอกเลยว่าเป็นอะไรที่
เอาสามคนนะ
น่ากลัวมากครับผมสำหรับการได้มาทำงานครั้งนี้ครั้งแรกก็เดี๋ยวเอาไว้ติดตามกันใน EP หน้านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP หน้านั้นเราจะไปล่าผีกันที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันด้วยนะครับทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ฝึกงานอยู่นะครับอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแต่เดี๋ยวไว้ข้างหน้าเราจะมาสนุกกันต่อนะครับผมกับการล่าผีในข้างหน้านี้โอเคครับสำหรับการล่าผีในบ้านหลังนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ <laughs>